สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU ครับ วันนี้เจออีกรอบนึงครับ ประมาณสองทุ่มกว่านะครับ เพื่อให้การเสียเวลานะครับ วันนี้เรามาคุยกัน ซึ่งวันนี้คือเขียวชนแดงในวันที่เขียวนั้นตกระกำลำบากนะครับ ไม่นับห้าสิบซีรีส์นะ
อา อะฮะ
เฉพาะสี่สิบซีรีส์นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ฮะแดงชนเขียวจะเป็นการรังแกหรือเปล่า
อืม
อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราว่ากันในมุมนี้ก็ส่วนต่าง สองพัน บาท
ครับ
ตรงนี้จะคุ้มหรือไม่คุ้ม แดงวันนี้ PowerColor ตัว Reaper ฮะ AMD Radeon RX เก้าศูนย์ศูนย์ XT ครับคุณคิวครับ
ครับ
ตัว VRAM แปด กิกครับ
อา
นะเจอกับ rtx สี่ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ครับ RAM แปด
ครับ
กิก จี ดี อาร์ หก จาก Colorful
Colorful
CPU วันนี้เรากลับมาเป็นค่ายแดงกันบ้าง
ครับ
ใครไม่ดีใน AMD นะคุณคิว
ครับผม
AMD Ryzen ห้า ตรงนี้ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ครับ
ตัวแรง ตัวแรง
เมนบอร์ดครับ ปกตินะวันนี้
อืม
เอ หกสองศูนย์ เอ็ม อี ปกติครับ
ครับ
นะ เอ หกศูนย์ เอ็ม อี ปกติอ่ะซึ่งซึ่งมันเป็น เอ เอ็ม ไฟว์
ใช่
นะครับ แล้วก็ support ดี ดี อาร์ ไฟว์ นั้นแรมใส่ไปจะเป็น RAM Corsair สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus Speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ Corsair Vengeance นะครับ Power Supply ตัวเดียวกันเลยนะ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบรอนตรงนี้ Storage อันนี้หนึ่งเทราไบต์ ดับเบิลยู ดี Blue ครับ ตัวใหม่ก็คือความเร็วนี่คือ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนี่คือจะเท่ากับ เอส เจ็ดเจ็ดศูนย์ ไปละ
อ๋อครับผม
นะครับ แล้วก็
อีกนิดหนึ่ง
ซิงค์ลมแต่งวันนี้ขอใส่เลยแล้วกัน ID-COOLING SE สองสี่ XT Plus ครับ
ครับ <chuckles> อา
เจ็ดพัน เอฟ ครับ ซิงค์ลมซิงค์ลมครับ
ID-Cooling ไป
บอร์ด A ครับ ID Cooling นะ
ครับผม
PowerColor RX เก้าศูนย์ศูนย์ XT ครับ
อา นี้แดง นี้แดง
และสามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ ครับ
ครับผม Storage หนึ่งเท
Storage หนึ่ง เทก็ โอ้ย
โอ้โฮ ราคา
สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ
ดีนะ
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย พี่เปาครับผมเอา สี่ศูนย์ศูนย์ ครับพี่เปา สองหมื่นห้าพัน ครับ
เออ
สี่ศูนย์ศูนย์ วันนี้ถูกกว่า สองพันเกมแรกออกมานี่
สองพัน
Forza Horizon ห้า คุณคิวครับ Full HD ครับ
พลังดิบ
Extreme หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ ผมเปิดครับ
โอ้โฮ
โอ้ย สองพัน แล้วมันยังไงคุณคิว
สองพัน อะ
มัน ยี่สิบ เฟรมนะเท่าที่ดูตรงนี้แล้วพลังดิบแล้วมันจะฉีกกว่านี้อีกนะ
ครับผม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังดิบ
แล้วต่างกัน สองพัน เองอะ เออ นะครับ
โอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ยี่สิบห้าละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ
อืม
โอ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
โอ้ย
อื้อฮือ
แรงต่างกันจังเลย ทู เค ครับ
โอเค อา โอเคมา
ทูเค ครับวันนี้ครับ โอ้ย เตือนโลโลเบเวอรี่ช่างมันถ้ามันไม่กระตุกครับ
อุ๊ย
อาคุณคิวครับ ยังไงฮะ โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย แปดแปด
สี่สิบเฟรม
ร้อยสี่สิบเฟรม สี่สิบเฟรม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณคิว
ครับผม
ระหว่างรอโหลด Red Dead ก็ได้
Full เอช ดี ครับ
เอ็กซ์ สี่ ที่เหลือเป็น High ป่ะ
เหลือเป็น High มันเยอะมากนะ <chuckles>
คือ คือ คือยังไงอ่ะ
โอ้โฮ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยสี่สิบ กับ เก้าสิบแปด กับ ร้อยหนึ่ง อะ
อันนี้คือมันแรงต่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ สี่ศูนย์ศูนย์ ถูกกว่าเพียงแค่ แปด คือมันแพงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
คิดง่ายๆ
อืม
แต่แรงกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ แลกกันน่ะ
เพิ่ม สองพัน คุณต้องคิด
อา
อ่า
นั่นแหละๆ
เราไม่ว่ากัน เราไม่ว่ากัน เพราะว่านี่คือความจริง
อืม ครับผม
ขึ้นอยู่ว่าคุณจะรับมาได้หรือเปล่า
มีอีก
ขออนุญาต ทู เค เลยเผื่อตะกาย ทู เค
ครับผม
เออ ทู เค แบบนี้มันคนละการ์ดแล้วนะเป็นที่เกมบ้างเป็นที่อะไรบ้างอันนี้อ่ะแต่โดยรวมดูคร่าวๆ
โอ้ยนะครับ มันมีอะไร
เก้าสิบหก กับ หกสิบห้า
ครับ
อันนี้ถือว่าเยอะมาไปกันต่อที่ บี โอ ซิก เอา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 
เราก็พูดเหมือนกันน่ะ
Full เอช ดี Quality เอ็กซ์ พลังดิบเลยไหม
อา Full เอช ดี ครับ
เอออันนี้ปิด
ครับ
frame gen ละ
Extreme นะ
เอ็กซ์ frame gen ใช่ใช่
ของผม อืม
อ่า สองพัน อันนี้อันนี้คือกลับใหม่เลย
ของจริง ของจริง อันนี้ของจริงนะครับ
ของจริงเลย อ่าสามสิบเปอร์แพงกว่าแปดเปอร์
เออ
แพงกว่าแปดเปอร์เซ็นต์
แต่ได้คืน
เพราะถ้าเป็นเครื่องมันเครื่องมา สองหมื่นห้าพัน ไง
ครับผม
อ่าแพงกว่าแปดเปอร์มา
อา ร้อย แล้วเรียบร้อย
ร้อยยี่สิบสาม ร้อยอันนี้คือหมดปกติแล้วนะ
ครับผม
ร้อยยี่สิบสามกับแปดสิบเอ็ดพอเลย
แปดสิบเอ็ด
โอเคสำหรับมอนฮันวายครับ
Full เอช ดี
ครับ
Ultra ไปเลย Quality
Quality Frame Gen
Frame Gen
Ray High
ไม่ให้
ร้อยเท่าไหร่อะคิว
ไม่ถึง ร้อย ผมไม่ถึง ร้อย
อ๋อไม่ถึงเหรอ <laughs> อ๋อโทษโทษ
<laughs> ผมไม่ถึงผมไม่ถึง
เอาพี่ไม่รู้
เออ ผมไม่ถึง
เอาพี่ไม่รู้ก็พี่ก็ไม่รู้ไงพี่ก็ไม่รู้ไง
<chuckles> เจ็ดสิบเองอะ เออ
เออร้อยยี่อันนี้คือ frame gen ทั้งคู่นะ
ครับ ของผม ดี แอล Frame Gen นะ
อ่า อ่าร้อยสามโอ้โห
แม่ หก
วีวิ่งไปเนี่ย
เป็นครึ่งหนึ่งอะ เท่าตัวเปล่าเนี่ย
โอ้ย
<chuckles>
โอ้ยโอ้ยสองพันหรือสองเท่าวันนี้สองพันเป็นไงครับคุณคิวสองพันแรงกว่าเดิมสองเท่าตัวครับ
เอาแล้
โอ้ยคุณคิว
ว
พับจี อะไร พี ยู บี จี Player Unknown Battleground ฮะ Full เอช
อาครับ พับ จีครับ
ดีครับ Full เอช ดี ครับ Full เอช ดี ครับ Ultra ครับครับครับคุณคิวครับด่วนเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
นะครับ พับจีคุณคิวครับ
เอ๊ย ฮะ
กินหนึ่งห้าสิบเฟรมครับโอ้โหกินกันยับเลยครับคุณคิวครับ
โอ้โฮ
โอ้โหซื้อใหม่ก็ต้องเป็นห้าศูนย์หกศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์
ถูก
เอ็กซ์ ที เปล่าครับคุณคิว
ใช่ ต้องตัวใหม่ๆ
ใช่ไหมครับแม่ร้อยห้าสิบแปดครับ
อันนี้มัน อันนี้มันเก่าแล้ว
โอ้ยร้อยสี่สิบสอง ร้อยสิบสองครับคุณคิวครับแม่งแรงจริงๆนะคุณคิวแน่ไม่ได้ฆ่าด้วยคำพูดนะฆ่าด้วยเฟรมนะครับแม่แล้วได้คำพูดมาฆ่าไม่ได้ฮะฆ่าด้วยเฟรมแม่งเลยดีกว่าห้าสิบเฟรมตรงนี้ฮะแม่
<chuckles> เออ ถูก
Ghost ไหม
Ghost
Ghost Full เอช ดี ครับ very high ครับ
โอ้ ดีพลังดิบนะ
แดงไป
<chuckles>
โอ้โหโอ้โห frame rate ต่างกันสามสิบเฟรมโอ้โหต่างกันเยอะนะคุณคิวครับ
ก็ เออ โอ้โฮ ผมนี่
โอ้โห
ขี่ ๆ แล้วนะ เล่นได้เล่นไม่ได้แล้วนะครับ
เออเพิ่งจัดชุด ยี่สิบ เค ห้าศูนย์หกศูนย์ ไปครับโอ้โหเลือกได้ดีนะ
อา
เลือกได้ถูกนะคุณคิวแล้ว
ครับผม
frame rate ห่างระดับสามสิบเฟรมตรงนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่
อันนี้อะไร อี พี ที เอส อาร์ ร้อย ที เอส อาร์ Medium นะ
ใช่ครับ เปิด
เพิ่งเปิดโอ้โห
<chuckles> ดูแล้วไม่ได้
โอ้ยสองพันนะ
โอ๊ย ครับ
สองพันอันนี้แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่ก็แล้วแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่เราไม่พูดให้คนรู้ตัดสินใจเอาเองดูเดลักเอกก็ได้
แม่ อืม เหนื่อยอะเออ อ๋อ Full เอช ดี
อ๋อ
แล้วก็
ที เอ ไหม
พลังดิบเลยครับ ได้
มันตาไหนแม่พลังดิบนะ
ครับผม
อาร์ ป่ะ
อืม
เจ็ดสิบสี่โอ้โหชนะครับ
ครับ
โอ้โหยี่สิบเฟรมครับ
โอ้โฮ เยอะนะเนี่ย เยอะมากนะเนี่ย
เยอะมากนะคุณคิว วี ดี เอส สาม frame gen โอเค
อา โอเค โอ โอเค นะครับ
เกมไหนไม่ไหวก็ปรับต่ำลงครับสัจธรรมมันมีอยู่ชีวิตจริงๆนะ
ใช่ มัน มัน มันง่ายดีนะครับ
ง่ายมากอ่ะ
อืม
โอเคอ่ะคิวเปิดเลย
บึ้ม แปดสิบ ครับ นี่ครับ
แต่จะเราว่าอันนี้ผมพูดตรงว่าแดงภาพแย่กว่านะ
อืม
แบบจริงๆนะ
ใช่
แดงภาพแย่กว่าแต่เฟรมสูงกว่า
อืม เขียวก็คมกว่า
เอาเขียวคมกว่าไม่เถียง
ใช่ แต่เฟรมก็ต่ำกว่า
อ่ะถูกไหมผมพูดถูกนะอันนี้ผมพูดถูกนะอันนี้คือแบบว่าไม่เอียงร้อยนะคือเฟรมเยอะกว่าจริงแต่ภาพคมสู้เขียวไม่ได้
นะ อืม อา ใช่ ๆ
ใช้คำนี้
ใช่
ถูกไหม
ครับผม
โอเค ร้อยสิบสอง แปดสิบสามครับถ้าปิดผ่านครับ
ผิดพลาด
แต่ก็เหมือนเดิมนะครับภาพสู้เขียวไม่ได้
ใช่ เริ่ม เอฟ เอส อาร์ สู้เขียวไม่ได้ สู้เขียวไม่ได้
ใช่สองร้อย ร้อยหกสิบหกก็ไม่ได้มีนั่นตื่นเต้นนะ
ก็ อืม เหมือนที่ว่า เหมือนที่คาดไว้ นะครับ
คนละ upscale กันเว้ย
อืม
และแม่งโดนพลังดิบสองชั้นอีกนะสวยแต่ Black Medium นี่น่าสนใจครับคุณคิว เอฟ เอส อาร์ Ray Medium Very High ไง
มันดื้ออะ
Very High
นี่ไฮ สภาพ แน่นอนว่า ปรับสูงไปหน่อยนะครับ
เออ อันนี้เขียวชนะแต่ว่าคุณไปซื้อศูนย์ศูนย์เดิมไปมี โฟร์ เอ็กซ์
ใช่
เออ
มันจะ มันจะสอง เกือบ สองร้อย เฟรมอะ เกมเนี้ย
เออ
ถ้า ถ้าใช้ ห้าศูนย์หกศูนย์ อะ
เออ
อ่า เลือกเอาแล้วกัน เพิ่มอีกนิดเดียวเอง
ถูกต้องป่ะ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 คุณก็ไปห้าศูนย์ศูนย์ดิถ้าคุณจะเอาจริงๆอ่ะถูกต้องป่ะ
จริง มันมีอะ ดูดิเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ
เนี่ยผมว่าเอาผมว่าอันนี้อันนี้แดงสู้ไม่ได้อ่ะพุ่งตรงแต่จะซื้อเขียวไปห้าศูนย์ศูนย์
อืม ใช่ ไม่เอา อย่าเอาตัวนี้
ไปกันต่อครับเดี๋ยวต้องฟอร์ครับคุณคิวครับ
ครับผม
เอ่อ Full เอช ดี อะไรวะ Ultimate พลังดิบปะ
เอ่อ ครับ
โอ้
โอ้ย <laughs> ข้างกันเลยนะเนี่ย นะครับ
เอาข้างกันเลยเอา
อืม
แม่ก็อยู่ตรงนี้แหละอ่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วอะ
โอ้โหคิวมันต่างกันเยอะเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
<chuckles>
โอ้ยมันไม่ใช่สามสิบได้คิวบางช่วงบางตอนนี่มันสี่สิบเปอร์แล้วเนี่ยมึงดูดิ
เออ โอ้โฮ สี่ ร้อยสี่ โอ้โฮ
กดไงอ่ะร้อยสามสิบแปดสิบห้าครับ
อื้อฮือ <chuckles>
สูงจังวะ
อ๋อ อยู่นี่
นี่ไงร้อยสามสิบแปดสิบห้าครับ
อื้อฮือ <chuckles>
โอ้โห
มันเวอร์มากเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องเปิด upscaler หรอมั้งเปิดยิ่งขาดว่ะเดี๋ยวละก็ได้ปะแต่บัตรดีกว่าแล้วกัน
อะดิบก่อน แพ้หมด อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้
พลังดิบ
พลังเด็กก็แพ้
พลังดิบ พลังดิบ ครับผม
สิบยี่สิบเฟรมอะไม่รู้ละ
ครับโอ้โฮ ภาพเวอร์มากนะเกมเนี้ยนะครับ
เออ เอฟ อาร์ frame gen
ครับ ผมก็ โอเค
อันนี้มี เอฟ อาร์ สี่ว่ะ
อา ผมก็เป็น ดี แอล เอส นะครับ บาลานซ์โอเค
balance ครับ
balance แค่นั้นแหละที่ต่างกัน อ๋อ โอเค <chuckles>
ถูกแล้ว
หือ ไม่มากกว่านี้แล้วเหรอ?
ก็ได้แค่นั้นแหละเห็นไหมสี่สิบสามเฟรม
อา โอเค
ประมาณนั้นก็ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจเนี่ยร้อยสิบสอง
อา ครับ
แปดสิบสี่ตรงนี้นี่เห็นป่ะ
โอ้โฮ ครับผม
สี่สิบเปอร์นะมาบอลเลเวลไหมรอโหลดแป๊บนึง
อา โอเค Full เอช ดี อยู่แล้ว
อืม
เอฟ เอส อาร์ สี่ ครับ balance frame gen
อ่ะแบบ ultra โอ้ยมึงดูดิ
เวอร์ เวอร์มากนะ
โอ้ร้อยแปดอันนี้ชัดสุดเลยนะเนี่ยร้อยแปดสิบร้อยยี่สิบสองครับคุณคิว
ครับผม
คนละเรื่องเลยครับคุณคิวโอ้ร้อยหกแปดร้อยสิบสี่ร้อยหกสามร้อยโอ้เยอะครับอันนี้เยอะครับอันนี้เยอะครับคุณคิวเยอะเยอะเยอะเลย
แม่เจ้า โดนยับเลยครับ
เยอะเลยครับนี่ อาร์ สี่ก็ต่างอยู่ดีครับคุณคิว
เมื่อกี้แหละ เท่าเดิมอะนะครับ
อ่า อาร์ สี่ครับ off ครับ
พลังดิบ off
frame gen
Frame gen off
มันปิดอยู่แล้วป่ะ
ยัง โอเค
เออโอเคโอเคโอเค
หกสิบ
แปดสิบหกสิบอ่ะ
ยี่สิบ เฟรม
ยี่สิบเฟรม ตามนี้นะ
ครับ
ที่ผมจะบอกไฟด้วยนะ ไอคิวไม่ไฟ นี่ไง
นัว ๆ กันดิ
เออ โดนไปนะครับ ก็ตามนี้
โดนนะ โดนทุกเกมเลย
โดนนะครับโดนโดนทุกเกม ถ้าคุณไม่ชอบแดง
เอา ห้าสิบ ไปเลย
คุณต้องซื้อ ห้าสิบ ซีรีส์
ใช่
มันไม่ใช่โจทย์ มันไม่ใช่การขายของ ผมไม่เคยผมบอกแหละ ผมก็นึกไม่ออกว่าผมจะซื้อ ถ้าผมมี ถ้าผมเป็นลูกค้า ผมนึกไม่ออกแล้วผมจะซื้อ สี่ซีรีส์ไปเพื่ออะไร
<chuckles>
ในเมื่อ ในเมื่อมันมี ห้าศูนย์หกศูนย์ ในราคาที่ใกล้เคียงกัน
ครับ นิดเดียวอะ จริงนะ
เรื่องจริง
นะครับ
เรื่องจริง แล้วที่ผมพูดคือเรื่องจริง ทุกอย่างผมสามารถ ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดก็ได้ ผมบอกทุกครั้งเลย ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดก็ได้ครับ ลองฟังจากปากผม และไปดูจากตัว ตัวผล test ที่ผมเคย test ไป
ครับผม
อันนั้นน่ะ real
จริง
real จริงๆ ประมาณนี้ครับจาก iHAVECPU ครับ สุดท้าย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ดีครับ